สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเจอกันที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เราจะพาลูกค้ามาชมรถแทรกเตอร์นะคะ เป็นรายคันนะคะ มีคันไหนบ้างรุ่นไหนบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ
เอาฮานี่เถียงน้าน้อยอย่าคอยนางมองเก่าเถียงน้าน้อยอย่าคอยนางมองเก่าถึงที่สุขสีเศร้าให้เจ้าอวยเด้อนางนายังวางให้เจ้ายางลงมานายังวางให้เจ้ายางขึ้นมาไอ้สิขันว่าสาลาหาป่าที่ให้ นอนนางให้ฟ้าห่มกายเด้อนางสู่กินไอความหลังที่ยังคอยมองเก่า
สำหรับคันแรกของวันนี้นะคะจะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ คันนี้เปิดขายที่ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ดาวต่ำที่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้สภาพเดิมๆนะคะ พร้อมเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากติดจองนะคะ สำหรับคันถัดมาคันที่สองนะคะ คันนี้ก็เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที เหมือนกันนะคะ ราคาขายคันนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สภาพเดิมๆเหมือนกันนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ผานติดไปกับรถเป็นผานสี่นะคะสำหรับคันนี้ สำหรับคันถัดมาลำดับที่สามนะคะ จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คานบนนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทค่ะ ดาวต่ำที่ สองหมื่น บาทนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลำดับที่สี่นะคะ เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ รถคันนี้เปิดขายที่ราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ดาวต่ำที่ หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สำหรับคันถัดมานะคะลำดับที่ห้านะคะ รถคันนี้เปิดขายราคาเท่ากันนะคะ กับคันลำดับที่สี่นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ดาวที่ หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สำหรับคันลำดับที่หกนะคะ จะเป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ รถคันนี้จัดดาวที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ เปิดราคาขายที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เจอกันเพียงเท่านี้เจอกันที่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ